โอเค หนูยืมพี่เต๋ามาร้อยหนึ่งตอนสี่แยก ยังไม่ได้คืนแต่ว่า เดี๋ยวให้ หนูดี เดี๋ยวหนูดีเอาโฉนดตรงเอ่อแถวย่านสุขุมวิทให้พี่เต๋าที่หนึ่งนะ ให้พี่เต๋าสร้างบ้านเลย พี่พี่เต๋ามาร้อยหนึ่งซื้อนมเปรี้ยว สี่แยกไฟแดง พี่ไม่ได้คืนพี่ว่า พี่ไม่อยากคืนเขาร้อยเดียว หนูคืนเอาโฉนดที่ดินแถวทองหล่อแล้วกัน อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้บอกว่าสุขุมวิทใช่ไหม อ่ะ อ่ะ สักสี่ไร่ ให้พี่เต๋า จบร่วม เก้าร้อยอะไร เก้าร้อยค่าอะไร ใช่ หนูดีอย่าไปบอกเขา จะไปบอกเขาทำไมว่านาซามันเป็นของเสีย อย่าไปบอกเขา เขาหาว่าพี่อวดรวยอีก หนูดีไม่ต้องพูดในไลฟ์รู้ปะ ว่าพี่เป็นเจ้าของที่ไหนบ้าง เขาหาว่าพี่เก๊กรวย เขารู้กันหมด ไม่เอาไม่ต้องบอกพี่อยากรวยเงียบๆพี่อยากอยู่เงียบๆเข้าใจปะ ที่พี่บอกเขา โอเค ไม่ต้องไล่แล้วป้าแจ๋วให้ป้าแจ๋วอยู่ก่อน ตอนนี้น่าจะถึงข้างล่างละ ไม่ต้องบอกเขาในไลฟ์อีกโอเคไหม โอเค จบ ชอบหาว่าอวดรวยนี่ไม่ชอบนะ นี่รวยธรรมชาติ อ๋อ เดี๋ยว แดด แค่เก้าร้อยอย่าทวงในไลฟ์ เดี๋ยวนี้โอนให้ ห้าสิบล้านจบ มันแค่เก้าร้อยมันจะทวงในไลฟ์ทำไม จบนะ